สวัสดีครับสมาชิกครับมาดูคู่มวยนะครับพร้อมฟอร์มหลังศึกมวยไทย7สีนัดประจำวันอาทิตย์ที่ 26 กรกฎาคม 2558 นะครับถ่ายทอดสดทางนะครับวิกหมอชิดสนามมวยช่อง7สีนะครับเริ่มแข่งขันและถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 12:50 น.ครับมาดูคู่มวยนะครับพร้อมน้ำหนักที่จะทำการแข่งขันนะครับคู่ที่ 1 เปิดหัวของรายการเป็นมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันแท้ครั้งที่ 15 นะครับรอบรองชนะเลิศนะครับตัดเชือกคู่ที่1นะครับเป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงก็เป็นชนะมารพีเคแสนชัยมวยไทยยิมพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นยอดเพชรแปงกองปราบนะครับพิกัด116 ปอนด์ใครชนะจะได้เข้าไปยืนรอชิงชนะเลิศเป็นคนที่1นะครับ คู่ที่2คู่ค้ำของรายการนะครับเป็นมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันแท้ครั้งที่15รอบรองชนะเลิศนะครับนัดตัดเชือกเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นเฉียบขาดปอพงสว่างพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นวันมีโชคผู้หงทองพิกัด116 ปอนด์ใครชนะนะครับจะได้เข้าไปชิงชนะเลิศกับผู้ชนะคู่ที่1ส่วนผู้แพ้ชิงอันดับที่3นะครับ คู่ที่3นะครับรองคู่เอกของรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นเจนณรงค์ต่อทักษิณพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นยิ้มสยามแปงกองปราบนะครับพิกัด131 ปอนด์คู่ที่4คู่เอกนำรายการเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นสตาร์บอยเซ็งซิมอิวยิมพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็น1ล้านเล็กจิตเมืองนนท์พิกัด130 ปอนด์นะครับคู่มวยอาจมีการปรับเปลี่ยนได้ตลอดครับ มาดูมวยคู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของรายการนะครับ แข่งขันและถ่ายทอดสดนะครับเป็นมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันแท้ครั้งที่15รอบรองชนะเลิศนะครับรอบตัดเชือก ใครชนะนะครับจะได้ผ่านเข้าไปยืนรอชิงชนะเลิศเป็นคนที่1นะครับ ส่วนผู้แพ้รอชิงอันดับที่3นะครับผมมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันแท้ครั้งที่15นะครับเป็นการพบกันนะครับระหว่างฝ่ายแดงก็เป็นชนะมารพีเคแสนชัยมวยไทยยิมพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นยอดเพชรแปงกองปราบต่อยกันที่พิกัด116 ปอนด์ครับ มาดูมวยคู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของรายการ เป็นมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันแท้ครั้งที่15รอบรองชนะเลิศนะครับนัดตัดเชือก มาดูทางด้านฝ่ายแดงก่อนเลยนะครับก็เป็นทางด้านชนะมารพีเคแสนชัยมวยไทยยิมก็เป็นมวยประเภทนะครับ จังหวะฝีมือนะครับเดินหน้านะครับเตะต่อยหมัดนะครับศอกรุนแรงวงในไล่แขนขวางค้ำดันแทงสภาพแวดล้อมหน้าเสือเสียงเชียร์ดีครับ วงในนี่ลูกลัดล่างนะครับอุ้มเอาไปทิ้งอุ้มเอาไปเทถือว่าทำได้ดีนะครับเป็นลูกเก่งลูกถนัดนะครับ วงนอกนะครับมีหมัดมีศอกเสริมโดยเฉพาะศอกนะครับถือว่าออกได้หนักหน่วงรุนแรงจังหวะเตะต่อยคล่องนะครับพริ้วโต้ดีนะครับถือว่าการยืนระยะท้ายๆมั่นคงแข็งแรงแข็งแกร่งครับฟอร์มหลังครั้งสุดท้าย ชนะคะแนนปราบปอเปกโก้เมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม 2558 ที่ช่อง 7 สีแพ้คะแนนเฉียบขาดปอพงสว่างเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2558 ที่ช่อง 7 สีครั้งสุดท้ายครับชนะคะแนนปราบปอเปกโก้เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2558 ที่ช่อง 7 สีครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เป็นทางด้านยอดเพชรแปงกองปราบนะครับเป็นมวยจังหวะนะครับเตะต่อยนะครับหมัดรุนแรงมีศอกสลับนะครับรูปร่างช่วงชกได้เปรียบวงในนะครับไล่แขนขวางหน้าค้ำดันแทงนะครับบูสู้ยันห้ายกนะครับหน้าเสือเสียงเชียร์สภาพแวดล้อมถือว่าใกล้เคียงครับคู่นี้ นะครับเป็นมวยประเภทเข่าในนะครับเป็นอาชีพหลักอาชีพถนัดของทั้งคู่นะครับแต่ว่ามีหมัดมีศอกเสริมวงนอกนะครับมีหมัดมีศอกเสริมเตะต่อยนำเข้าไปมีศอกสลับนะครับวงในไล่แขนขวางค้ำดันแทงการยืนระยะมั่นคงแข็งแรงครับสภาพแวดล้อมใกล้เคียงครับ3ฟอร์มหลังชนะคะแนนหยกเพชรยิ่งเจริญฟาร์มเมื่อวันที่ 26 เมษายน 2558 ที่ช่อง 7 สีแพ้คะแนนวันมีโชคผู้หงทองเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2558 ที่ช่อง 7 สีครั้งสุดท้ายครับชนะคะแนนหยกเพชรยิ่งเจริญฟาร์มเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2558 ที่ช่อง 7 สีครับ มาดูมวยคู่ที่ 2 นะครับคู่ค้ำนะครับของรายการ เป็นมวยรอบปูนเสือนะครับมวยไทยพันแท้ ครั้งที่ 15 นะครับรอบรองชนะเลิศ นัดตัดเชือกนะครับคู่ที่ 2 เป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นเฉียบขาดปอพงสว่างพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นวันมีโชคผู้หงทองคู่นี้นะครับจะต่อยกันที่พิกัด 116 ปอนด์เป็นคู่ที่ 2 นะครับคู่ค้ำของรายการนะครับเป็นมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันแท้นะครับครั้งที่ 15 รอบรองชนะเลิศนัดตัดเชือกผู้ชนะนะครับจะได้ผ่านเข้าไปสู่ นะครับจะได้ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศกับผู้ชนะคู่ที่ 1 ส่วนผู้แพ้นะครับก็จะได้ไปชิงอันดับที่ 3 กับผู้แพ้ คู่ที่ 1 ครับ มาดูมวยคู่ที่2นะครับคู่ค้ำของรายการนะครับเป็นมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันแท้ ครั้งที่ 15 รอบรองชนะเลิศนัดตัดเชือก มาดูที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับก็เป็นทางด้านเฉียบขาดปอพงสว่างนะครับก็เป็นมวยประเภทนะครับมวยพันบูทรหดนะครับไฟเตอร์นะเดินหน้าเตะขาต่อยหมัดนะ ถือว่าแหมอาวุธนี่หนักแรงนะครับเตะขาต่อยหมัดหนักแรงนะครับมีศอกสลับนะครับวงในไล่แขนขวางค้ำดันแทงนะครับโอ้โหโดยเฉพาะเข่ายัดเข้าไปเนี่ยโอ้โหถือว่าหนักหน่วงรุนแรงนะครับผมศอกระยะประชิดอันตรายนะครับ ระยะหลังๆนะครับตั้งแต่มาเข้ามวยรอบนะครับปูนเสือครั้งนี้ถือว่าหัวจิตหัวใจนี่ ดีกว่าเดิมเยอะนะครับผมดีกว่าเดิมเยอะนะครับ ก็ถือว่านะครับอยู่ที่ใจนะครับแต่ว่าโอ้โหเข้ามวยรอบนี้มานี่ถือว่าหัวจิตหัวใจดีกว่าเก่าเยอะนะครับอาวุธครบเครื่องนะครับหนักแรงต้นๆนี่มีโอกาสเช็คบิลได้นะวงในและแขนขวางค้ำดันแทงรูปร่างได้เปรียบครับ3ฟอร์มหลังชนะคะแนนสมรักน้อยเจริญกิติกรเมื่อวันที่ 15 มีนาคม 2558 ที่ช่อง 7 สี ชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่ 2 ยอดอาคมสอสับริญญาเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม 2558 ที่ช่อง 7 สี ครั้งสุดท้ายครับชนะคะแนนชนะมารพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2558 ที่ช่อง 7 สีครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านวันมีโชคภูหงทองนะครับก็เป็นมวยประเภทนะครับโอ้โหจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมแพรวๆนะครับ อาวุธครบเครื่องนะครับหมัดเท้าเข่าศอกนะ เตะขาต่อยหมัดนะครับไล่แขนระยะประชิดนี่มีศอกสลับวงในขวางค้ำดันแทงมีเหลี่ยมกระตุกนะครับเหลี่ยมในนี่มีบิดมีกระชากมีดึงลงมาตีลงมาเสียบนะครับจังหวะฝีมือวงนอกนี่โอ้โหถือว่าดีกว่านะครับเตะต่อยคล่องเชิงดีนะครับหลักเหลี่ยม IQ ความเป็นมวยนี่ถือว่าดีกว่านะครับวงในไล่แขนขวางค้ำดันแทงนะครับไม่แลกไม่ประทะโดยที่ไม่จำเป็นเชิงชกฉลาดนะครับมวยตัวนี้ถือว่าฟอร์มนี่สดใสด้วยกันทั้งคู่เลยคู่นี้3ฟอร์มหลังนี้ไม่แพ้นะครับยังไม่แพ้ใครเลยในมวยรอบนี้นะครับทั้งคู่3ฟอร์มหลังนะครับ ของน้ำเงินวันมีโชคผู้หงทองชนะคะแนน10ทิศสอสุรเดชเมื่อวันที่1มีนาคม 2558 ที่ช่อง7สีชนะคะแนนดาวโรจน์จิตเมืองนนท์เมื่อวันที่26เมษายน 2558 ที่ช่อง7สีครั้งสุดท้ายครับชนะคะแนนยอดเพชรแปงกองปราบเมื่อวันที่7มิถุนายน 2558 ที่ช่อง7สีครับมาถึงมวยคู่ที่3นะครับรองคู่เอกของรายการเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นเจนณรงค์ตอทักษิณพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นยิ้มสยามแปงกองปราบนะครับคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัด131ปอนด์เป็นคู่ที่3นะครับรองคู่เอกของรายการครับ มาดูมวยคู่ที่3นะครับรองคู่เอกของรายการมาดูที่ฝ่ายแดงก่อนเลยนะครับก็เป็นทางด้านเจนณรงค์ตอทักษิณเป็นมวยนะครับประเภทนะครับจังหวะฝีมือนะครับอาวุธครบเครื่องเตะหนักต่อยแรงมีศอกสลับนะครับวงในนะครับไล่แขน บัมรัดมัดตีสู้นะครับ ประเภทแหมจังหวะฝีมือนี่ดูว่าเป็นรองทางด้านคู่ชกนะครับแต่ว่าแหมครบเครื่องนะครับต้นๆเนี่ยมีหมัดมีศอกนะครับเสริมนะครับมีแข้งนะครับสกัดการเดินของคู่ต่อสู้นะครับไล่แขน ระยะประชิดมีศอกสลับนะครับวงในนี่ถือว่าเป็นของชอบของถนัดนะครับไล่แขนขวางค้ำดันแทงปั้มตีสู้บู๊หัวจิตหัวใจในบูสู้ยัน5ยกแล้วครับ3ฟอร์มหลังชนะคะแนนศักดิ์สุริยาชาวโคยูฮะอีซูซุเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2558 ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีชนะคะแนนโพแก้วฝนจางชลบุรีเมื่อวันที่ 21 เมษายน 2558 ที่ลุมพินีครั้งสุดท้ายครับแพ้คะแนนเสมาเพชรสอชาวาริศเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม 2558 ที่ช่อง 7 สีครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับ ฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านนะครับ ยิ้มสยามแป๋งกองปราบ นะครับ ก็ถือว่าเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือนะครับ อาวุธครบเครื่องหนักแรง ต้นๆเนี่ยหมัดหนักศอกคมนะครับ อันตรายเก๋าเก้าเกมนะครับ ประเภทจังหวะฝีมือ IQ ความเป็นมวยนี่ดีกว่าแน่นอนนะครับ แต่ว่าต้องดูที่การยืนระยะท้ายๆนะครับ ว่าจะยืนระยะได้หรือไม่ได้นะครับผม เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับ หลักเหลี่ยมความเป็นมวยนี่ดีกว่านะครับ หมัดแรงศอกคมต้นๆนี่เช็คบินได้ วงในไล่แขนนะครับ ขวางหน้าค้ำดันแทงสู้นะครับ หลักเหลี่ยมนะครับ วงในมีเหลี่ยมกระตุกเหลี่ยมกระชากลงมาตีลงมาเสียบนะครับ ถือว่า IQ ความเป็นมวยนี่ดีกว่านะครับ อยู่ที่ว่าจะยืนระยะได้หรือไม่ได้เท่านั้นเองนะครับ 3 ฟอร์มหลังนะครับ ชนะคะแนนสะเก็ดทองต่อมินบุรีเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2558 ที่ช่อง 7 สี แพ้คะแนนเก่งสยามภพธีรธรรมเมื่อวันที่ 13 มีนาคม 2558 ที่จังหวัดอุดรธานี ครั้งสุดท้ายครับไปชนะคะแนนมังกรทองภูเก็ตเกียรติธนโชติเมื่อวันที่ 12 มิถุนายน 2558 ที่จังหวัดราชบุรีครับ มาดูมวยคู่ที่ 4 นะครับผม ซึ่งถือว่าเป็นคู่เอกนำรายการนะครับ เป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นสตาร์บอยเซ็งซิมอิวยิม พบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็น1ล้านเล็กจิตเมืองนนท์ คู่นี้จะต่อยกันที่พิกัด 130 ปอนด์นะครับ ต่อยกันเป็นคู่ที่ 4 คู่เอกนำรายการมาถึงมวยคู่ที่ 4 นะครับผมคู่เอกนำรายการนะครับ มาดูที่ฝ่ายแดงก่อนเลยนะครับ ก็เป็นทางด้านสตาร์บอยเซ็งซิมอิวยิมนะครับ ก็เป็นมวยประเภทรูปร่างช่วงชกสูงยาวนะครับ เป็นมวยไฟเตอร์นะ ต้องแหมประเภท เข่าในนี่เหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับผมมีหมัดมีศอกสลับกล้าแลกกล้าออกนะครับกล้าบวกกล้าสวนอาวุธนะครับผมถือว่าเป็นมวยที่โอ้โห เดินดีนะครับเดินดี บูสู้ยัน5ยกได้เปรียบสภาพแวดล้อมนะครับหน้าเสือเสียงเชียร์นะครับ ได้เปรียบสภาพแวดล้อมหน้าเสือเสียงเชียร์วงในนี่ถือว่าเป็นของชอบของถนัดนะครับไล่แขนปั้มรัดมัดตีนะครับบูสู้ยัน5ยกครับหัวจิตหัวใจ โอ้โหไม่ต้องห่วงครับใช้ได้3ฟอร์มหลังครับชนะคะแนนทวนกกัมปนาทเมื่อวันที่14 ธันวาคม 2557 ที่ช่อง7สีชนะคะแนนสิงห์ทองน้อยปอเตวรกุลเมื่อวันที่1 มกราคม 2558 ที่จังหวัดสุรินทร์ครั้งสุดท้ายครับ มาชนะตลาดแขกศักดิ์สำริดเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2558 นะครับที่ช่อง7สีครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้าน1ล้านเล็กจิตเมืองนนท์นะครับก็โอ้โหถือว่าเป็นมวยที่ฟอร์มสดด้วยกันทั้งคู่นะครับ3ฟอร์มหลังนี้ยังไม่แพ้ใครทั้งคู่นะ ก็เป็นมวยประเภทนะครับ จังหวะนะครับเตะต่อยนะครับหนักแรงมีศอกสลับนะครับวงในนี่แหมเป็นของชอบของถนัดนะครับหลักๆทั้งคู่ก็ประเภทมวยเข่าในนะครับเหนียวแน่น นะครับ จังหวะฝีมือมีหมัดมีศอกนะครับนำต้นๆนะครับมีศอกสลับวงในไล่แขนขวางค้ำดันแทงสู้นะครับปั้มรัดมัดตีบูสู้ยัน5ยกครับหัวจิตหัวใจหายห่วงครับคู่นี้หัวจิตหัวใจดีด้วยกันทั้งคู่ครับเป็นมวยที่ประเภทนะครับต่อยแล้ว entertain คนดูนะครับถือว่าต่อยแล้วถูกตลาดนะครับมวยทรงนี้ นะครับ วงนอกเนี่ยมีหมัดมีศอกนะเดินเข้าไปเนี่ยมีเตะขาต่อยหมัดมีศอกสลับนี่นำเข้าไปนะครับวงในนี่ก็เป็นของชอบของถนัดของทั้งคู่ครับไล่แขนขวางค้ำดันแทงนะครับปั๊มรัดมัดตีบูสู้ยัน5ยกนะครับ3ฟอร์มหลังชนะคะแนนขุนศึกอพิมลศรีเมื่อวันที่13มีนาคม2558ที่จังหวัดอุดรธานีชนะคะแนนฟ้าสถานราชานนท์หรือว่าฟ้าสถาน นำแสงก่อสร้างเมื่อวันที่27เมษายน 2558 นะครับที่รังสิตครั้งสุดท้ายครับชนะคะแนนสิริมงคลพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเมื่อวันที่31พฤษภาคม 2558 นะครับที่เวทีมวยอ่างยักษ์ราชดำเนินครับ